พูดถึงการทรงเจ้าเข้าผี ผู้คนส่วนใหญ่มักจะรู้ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของผี มักจะถูกผีหลอกเอาง่ายๆผีหลายตัวเนี่ยมันก็เป็นวิญญาณธรรมดาธรรมดาชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยแต่พอเข้าคนแล้วแอบอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่องค์นั้นองค์นี้ เช่นเจ้าพ่อประตูผาเจ้าพ่อขุนตาลเจ้าพ่อทิพช้างเจ้าพ่อเฮงเจียเจ้าพ่อกวนอู เจ้าแม่สุชาดาเจ้าแม่จามเทวีอ่า การเข้าทรงของผีไร้อันดับประเภทนี้มักจะมีผู้คนไม่น้อยที่ตกเป็นเหยื่อ ก็เข้าใจว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่มาประทับทรงจริง บางตำหนักหากอยากจะเป็นลูกศิษย์หรือให้ช่วยเหลือก็จะต้องมีพิธีรับขันซึ่งมีราคาสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท บางสำนักก็คิดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่บางสำนักมักน้อยเอาแค่เก้าสิบเก้าบาทก็พอ ปัจจุบันสำนักร่างทรงแบบนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศเยอะ บางตำหนักร่างทรงเป็นแม่ชี บางทีก็มีแต่แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าก็ยังเอากับเขาด้วย มีหลายวัดหลายจังหวัดมีห้องเข้าทรงโดยเฉพาะมีการครอบครูมีการไหว้ครูไม่ต่างกับฆราวาส บางรูปพอองค์ลงก็มักจะฉันน้ำจันประเภทเบียร์กระป๋องเป็นโหลๆเลยก็ทำให้วงการคณะสงฆ์เสื่อมเสียเป็นอย่างมาก ทางด้านหน่วย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดก็บางทีก็ไม่รู้ไม่เห็น ก็เลยเป็นเรื่องเศร้าใจสำหรับชาวพุทธไม่น้อย ทีนี้ขอกล่าวถึงประวัติความเป็นมาของเจ้าพ่อประตูผา ที่ผีกะทั้งหลายมักจะชอบแอบอ้างชื่อของท่านเอาไปหากิน เจ้าพ่อประตูผาเนี่ยเดิมท่านชื่ออะไรไม่มีใครรู้รู้แต่เพียงว่าท่านได้บวชเรียนมาตั้งแต่เป็นสามเณร จนกระทั่ง ได้เป็นตุบวชเป็นพระ เชี่ยวชาญอักขระขอมหรือว่าหนังสือตั๋วเมืองของคนทางภาคเหนือ เจ้าพ่อประตูผาเป็นคนมีวิชาอาคมแก่กล้าสามารถใช้ท่อนแขนเปล่าๆรับคมหอกคมดาบได้โดยไม่ได้รับอันตรายเรียกว่าอยู่ยงคงกระพัน ผู้คนจึงขนานนามท่านว่าตุเจ้าข้อมือเหล็กหรือว่าพญามือเหล็กนะ หลังจากลาสิกขาออกมาเป็นฆราวาสท่านจึงได้ชื่อใหม่ว่าหนานข้อมือเหล็ก คำว่าหนานเป็นสรรพนามที่คนเมืองเขามักจะใช้เรียกขานผู้ที่ลาสิกขาจากพระสงฆ์ว่าหนาน อาทิเช่นนายแก้วเนี่ยหากเคยบวชเป็นพระมาก่อนพอสึกก็มักจะเรียกว่าหนานแก้วเป็นต้น ส่วนคำว่าน้อยนี่หมายถึงคนที่ลาสิกขามาจากสามเณรเช่นในคำบวชเณรแล้วสึก ก็จะเรียกว่าน้อยคำ ซึ่งคำสรรพนามนี้เจ้าตัวไม่สามารถจะตั้งเองได้คนอื่นจะเป็นผู้ตั้งให้ และก็สรรพนามนำหน้าดังกล่าวจะถูกใช้กับคนคนนั้นไปจนกระทั่งวันตาย เช่นเดียวกับคำว่าครูบา เป็นคำที่ชาวบ้านมักจะใช้กับพระสงฆ์ที่มีข้อวัดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเช่น ครูบาศรีวิชัยครูบาขาวปีครูบาพรหมจักรวัดพระพุทธบาทตากผ้าหรือครู ครูบาบุญชุ่มครูบาน้อย ซึ่งคำว่าครูบานี่พระรูปนั้นท่านไม่สามารถตั้งตนเป็นครูบาได้ แต่ปัจจุบันก็มีครูบาอุปโลกเกิดขึ้นมากมายหลายจังหวัด มีทั้งภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เป็นพระสงฆ์มาจากทางภาคเหนือ ไม่สามารถจะอ่านตัวหนังสือตั๋วเมืองได้สักตัว ไม่รู้อ่า กะขะคะงะนี่จะเขียนยังไงจึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจไม่น้อย ที่ว่าครูบานี่กลายเป็นสินค้าของคนบางกลุ่มไป อ่าจนคนรุ่นปัจจุบันก็เลยไม่รู้ว่าคำว่าครูบาคืออะไรมาจากไหนกันแน่ ต่อมาไม่นานหนานข้อมือเหล็กได้เป็นทหารเอกของเจ้าลิ้นการ เจ้าลิ้นการนี่ก่อนนี้เป็นเจ้าเมืองละกอนหรือลำปาง พร้อมทั้งได้ตำแหน่งเป็นพญาข้อมือเหล็ก ในครั้งนั้นอาณาจักรทางภาคเหนือมีการสู้รบกับพม่าบ่อยครั้ง ครั้งหนึ่งทัพพม่ายกมาปิดล้อมเวียงละกอน เจ้าเมืองลิ้นการมองว่าจะสู้ไม่ไหวก็เลยหนีไปหลบซ่อนบนเขาลูกหนึ่งทางทิศตะวันออก เรียกว่าดอยประตูผาเนื่องจากเป็นหน้าผาขนาดใหญ่คล้ายกับประตูเมือง ก่อนการหลบหนีเจ้าลิ้นการได้แต่งตั้งให้แสนเทพแสนหนังสือแสนบุญเรือนและจเรน้อย เป็นผู้ดูแลรักษาเมืองแทน แต่ว่าบุคคลทั้งสี่ไม่มีความสามัคคีต่อกันไม่มีวิสัยทัศน์ไม่มีความรักบ้านเมือง มีแต่ความอยากอยากจะเป็นใหญ่เป็นโตอยากเป็นเจ้าเมืองเสียเอง ก็เลยไม่คิดที่จะต่อสู้กับพม่าผู้มาบุกรุกในครั้งนั้น ฝ่ายท่านสมภารวัดนายางซึ่งเป็นพระสงฆ์ ไม่สามารถจะทนเห็นบ้านเมืองถูกย่ำยีจากน้ำมือของพวกพม่าได้ ท่านจึงได้ลาสิกขารวบรวมผู้คนได้จำนวนหนึ่งออกไปสู้รบกับทหารพม่า แต่ด้วยชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่มีความรู้เรื่องการศึกไม่มีประสบการณ์ในการรบ สุดท้ายก็ถูกทหารพม่าฆ่าตายทั้งหมดขณะเดียวกันทหารพม่าก็ได้เข้าตีเมือง และสามารถจับแสนทั้งสามคนไปประหารชีวิต ส่วนเจเรน้อยพร้อมกำลังส่วนหนึ่งก็สามารถหลบหนีไปได้โดยหนีไปหาเจ้าลิ้นการที่ประตูผา และก็ไม่ทราบว่าได้มีกองกำลังพม่าอีกจำนวนหนึ่งไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด ฝ่ายพญาข้อมือเหล็กหลังจากรู้เรื่องทั้งหมดก็รีบยกกำลังสี่สิบคนออกไปสกัดกั้น แต่ด้วยกำลังที่น้อยกว่าข้าศึกมากทหารของพญาข้อมือเหล็กก็เลยเสียเปรียบ อีกทั้งรู้ว่าได้เสียเมืองให้กับทหารพม่าไปแล้วขวัญและกำลังใจจึงแทบจะไม่เหลือ ผลการต่อสู้ในครั้งนั้นทหารของพญาข้อมือเหล็กนี่ตายเรียบไม่เหลือ ยกเว้นพญามือเหล็กเพียงคนเดียวที่สามารถต่อสู้กับทหารพม่าอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เมื่อเห็นว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟพญามือเหล็กก็สั่งให้เจเรน้อย นำตัวเจ้าลิ้นก่านหลบไปในถ้ำโดยที่ตัวเองขันอาสาสกัดกั้นทหารพม่าเอาไว้ที่ปากถ้ำการรบชนิดหนึ่งต่อร้อยดำเนินไปตั้งแต่เช้าถึงกลางคืน ทหารพม่าคนแล้วคนเล่าก็ต้องถูกสังเวยชีวิตด้วยคมดาบของพญามือเหล็กผู้ไม่มีคำว่ายอมแพ้ ในครั้งนั้นพญามือเหล็กคนเดียวได้สังหารทหารพม่าไปทั้งสิ้น สี่ห้าสิบ ศพ ส่วนตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บไม่ใช่น้อยจนดาบในมือหักไปข้างหนึ่ง ที่สำคัญความเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าจากการสู้รบอย่างถวายหัวมาทั้งวันทั้งคืนทำให้พญามือเหล็กเหนื่อยจนแทบจะขาดใจ แต่ด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบพญามือเหล็กก็รู้อยู่แก่ใจว่าหากตัวเองล้มลงไปเมื่อไหร่ ทหารพม่าที่ล้อมอยู่จะต้องกรูกันเข้าไปจับตัวเจ้าลิ้นก่านกับพวกที่หลบอยู่ในถ้ำได้อย่างไม่ต้องสงสัย ท่านจึงคิดว่าตราบใดที่ท่านยืนอยู่ได้จะไม่มีทหารพม่าหน้าไหนกล้าเข้ามาภายในถ้ำได้ ในที่สุดพญามือเหล็กก็สิ้นใจตายในท่ายืนพิงผนังถ้ำ จนกระทั่งเจ้าลิ้นก่านและเจเรน้อยพร้อมทหารจำนวนหนึ่งได้ออกมาจากถ้ำ เห็นพญามือเหล็กยืนอยู่ไม่ไหวติงเมื่อเข้าไปดูใกล้ๆจึงพบว่าทหารเอกคู่ใจได้เสียชีวิตไปแล้ว สร้างความเสียใจให้กับเจ้าลิ้นก่านเป็นอย่างมากถึงกับนั่งลงคุกเข่าร้องไห้ด้วยความเสียใจ แล้วก็ขนานนามพญามือเหล็กว่าเจ้าพ่อประตูผาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของความกล้าหาญของเจ้าพ่อประตูผาในครั้งนั้นก็มีการเล่าขานสืบต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน จนกระทั่งต่อมามีการสร้างถนนตัดผ่านบริเวณประตูผาดังกล่าวไปยังจังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดเชียงราย ในสมัยนั้นเส้นทางดังกล่าวมีสัตว์ป่าเยอะเสือโคร่งเสือดาวหมีควายชุกชุม ไข้ป่าและมาลาเรียก็เยอะ ทำให้คนงานสร้างถนนจำนวนหนึ่งต้องเอาชีวิตมาทิ้งกลางป่าจำนวนไม่ใช่น้อย เมื่อคณะตัดถนนมาถึงประตูผาทั้งหมดก็ช่วยกันสร้างศาลขนาดเล็กขึ้นหลังหนึ่งเอาไว้ริมถนน ใกล้ปากทางเข้าหน้าถ้ำพร้อมขนานนามศาลดังกล่าวว่าศาลเจ้าพ่อประตูผา ดังนั้นเรื่องราวร้ายๆที่เคยเกิดขึ้นกับคนงานสร้างถนนก็คลี่คลายไปในทางที่ดี ต่อมามีคนรู้ข่าวก็มีการมาสร้างศาลขนาดเล็กถวายเป็นจำนวนมากนับร้อยร้อยศาล นับตั้งแต่นั้นมารถราทุกคันที่วิ่งผ่านไปมาบริเวณนั้นก็มักจะบีบแตร เพื่อเป็นการแสดงความเคารพหรือว่าเข้าไปกราบไหว้ขอพรสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่ไม่ได้ขาด ต่อมาศาลเล็กๆเหล่านั้นก็ค่อยๆผุพังไปตามกาลเวลา มีการสร้างศาลหลังใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแทน ในแต่ละวันที่ผู้คนผ่านไปมาก็มักจะแวะเวียนมากราบขอพรศาลเจ้าพ่อประตูผาอยู่ไม่ได้ขาด ด้วยคุณงามความดีและความกล้าหาญของเจ้าพ่อประตูผาในครั้งนั้น จังหวัดทหารบกจังหวัดลำปางจึงนำชื่อของเจ้าพ่อประตูผาไปเป็นชื่อค่ายทหาร คือหน่วยรบพิเศษค่ายเจ้าพ่อประตูผา จนเป็นที่รู้จักของผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนเจ้าพ่อทิพช้าง หรือว่าติ๊บจ้างคนภาคเหนือก็ออก ออกเสียงตัวทอเป็นตัวตอ คำว่าทุ่งเนี่ยจะออกเสียงเป็นโต่งทิพก็ออกเสียงเป็นติ๊บอ่า เจ้าพ่อทิพช้างเนี่ยเกิดที่หมู่บ้านปงยางคกตำบลปงยางคำอำเภอห้างฉัตร เดิมชื่อติ๊บอ่าหรือหนานติ๊บ ติ๊บประจักษ์อ่า มีอาชีพเป็นนายพรานเชี่ยวชาญในการไล่ตัดหางช้างที่มาเหยียบข้าวในนาของชาวบ้าน ชาวบ้านก็มักจะเรียกว่าทิพช้าง ในระหว่างปีพ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง เจ็ดสิบห้า คือสมัยที่กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ดินแดนล้านนาได้รับความเดือดร้อนจากการรังควานของฝ่ายพม่า เวลานั้นพม่าได้เข้ายึดเมืองลำพูนเชียงแสนเชียงราย ส่วนทางเชียงใหม่ก็มีเจ้าองค์ดำพยายามรวบรวมกำลังต่อสู้กับพม่า แต่ทางลำปางนะยังไม่มีเจ้าเมืองปกครองมีแต่ขุนเมืองรักษาเมืองไว้สี่คน ก็คือแสนหนังสือแสนเทพ นายเรือนแล้วก็เจเรน้อย ขุนเมืองทั้งสี่นี้ไม่มีความสามารถจะต่อสู้กับพม่าเพราะมุ่งแต่จะแย่งอำนาจกันอย่างเดียว ร้อนถึงพระภิกษุสงฆ์ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าพระภิกษุมีหน้าที่ให้คำปรึกษา และเป็นผู้มีความรู้ ประชาชนให้ความเลื่อมใสนับถือเป็นอย่างมากได้แก่พระภิกษุวัดนายางหรือว่านายาบ อยู่ในเขตอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง พระภิกษุรูปนี้กล่าวกันว่าเก่งกล้าด้วยวิทยาคมมีความรู้ทางไสยศาสตร์มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป ท่านจึงได้เข้าร่วมกับพระภิกษุวัดสามขาวัดบ้านฟ้อน โดยการลาสิกขาออกมาเพื่อกู้บ้านกู้เมืองจากพม่าแล้วก็รวบรวมผู้คนตั้งตนเป็นอิสระไม่ขึ้นต่อขุนเมืองทั้งสี่ ครั้นข่าวตั้งตนเป็นอิสระเพื่อจะต่อสู้กับพม่าทราบไปถึงท้าวมหายศ แม่ทัพชาวพม่าที่มาครองเมืองลำพูน ก็ได้ยกกองทัพมายังนครลำปางเพื่อจะมาปราบปรามพระภิกษุที่ลาสิกขาบทออกมารวมทั้งพรรคพวก เมื่อทราบข่าวการศึกสมภารวัดนายางวัดสามขาวัดบ้านฟ้อน ก็คุมสมัครพรรคพวกออกต่อสู้กับกองทัพของเจ้ามหายศเมืองลำพูนโดยไม่ได้ย่อท้อ การรบครั้งนั้นดุเดือดจนถึงขั้นตะลุมบอนที่ตำบลป่าตัน กองกำลังฝ่ายสมภารวัดนายางสู้กองทัพท้าวมหายศไม่ได้ก็แตกหนีไปที่วัดพระธาตุลำปางหลวง พม่าตามไปล้อมไว้ ครั้นเวลาค่อนรุ่งสมภารวัดนายางก็ได้รวบรวมสมัครพรรคพวกที่เหลืออยู่หนีออกจากวัดพระธาตุลำปางหลวงไปทางทิศใต้ กองทัพท้าวมหายศไล่ติดตามไปทันก็เกิดต่อสู้กันอีก สมภารวัดนายางถูกกระสุนปืนของฝ่ายตรงข้ามเข้าตรงระหว่างคิ้วแล้วล้มลง เสนาซ้ายขวาเข้าประคองก็ถูกกระสุนปืนล้มทั้งคู่ เจ้าอาวาสวัดบ้านฟ้อนถูกกระสุนปืนที่หางตาเจ้าอาวาสวัดสามขาถูกที่หัวเข่า อ่า ถึงแก่กรรมทั้งสามท่าน เมื่อได้รับชัยชนะแล้วท้าวมหายศก็ยกทัพเข้ามาตั้งอยู่ในวัดพระธาตุลำปางหลวง แล้วก็จึงมีบัญชาให้ทหารออกไปเรียกเก็บเงินภาษีชาวบ้าน บังคับเอาข้าวของทรัพย์สินเงินทองเสบียงอาหารเพื่อนำไปบำรุงกองทัพ ใครขัดขวางก็ลงโทษอย่างทารุณ ส่วนผู้หญิงก็ถูกฉุดคร่าไปเป็นนางบำเรอของทหารแล้วก็แม่ทัพในกอง ต่อมาท้าวมหายศหาทางเข้าปกครองเมืองลำปางโดยการคิดหาอุบายฆ่าขุนเมืองลำปางทั้งสี่คน ดังนั้นจึงใช้ให้หานฟ้าแมบหานฟ้างำหานฟ้าฟื้นนายทหารเอกซ่อนอาวุธเข้าไปเจรจาความเมืองกับขุนเมืองทั้งสี่ของลำปาง ก็คือแสนหนังสือแสนเทพนายเรือนและจเรน้อย ในที่สุดเมืองลำปางก็ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่า ในเวลาต่อมามีพระเถระรูปหนึ่งอยู่วัดพระแก้วชมพูหรือว่าพระแก้วดอนเต้า ขออาสาเข้าปราบพม่า ก็ได้ปรึกษาหารือกับญาติโยมและสานุศิษย์ทางญาติโยมทั้งหลายก็ขอนิมนต์ให้ท่านอยู่วัดก่อนไม่ยอมให้ลาสิกขา พระมหาเถระวัดพระแก้วชมพูมองเห็นหนานทิพช้างเนี่ยเป็นชาวบ้านคอกวัว มีอาชีพเป็นพรานป่าเพียงคนเดียวเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดกล้าหาญมีกำลังฝีมือเข้มแข็งพอจะต่อกรกับกองทัพพม่าได้ แต่ว่าหนานทิพช้างก็เกรงว่าถ้าได้กู้บ้านเมืองแล้วจะมีปัญหาเรื่องการครองบ้านครองเมืองกับเจ้าผู้ครองนครองค์เก่าเขาจะไม่ยอมนะ ทั้งที่ตัวเขาเองก็หนีออกจากเมืองอย่างหมดรูปแล้วก็เลยขอคำสัญญาจากชาวบ้านชาวเมืองและเจ้าผู้นครองค์เก่าว่า ถ้าทำศึกชนะแล้วจะยกบ้านยกเมืองให้ครองชาวบ้านชาวเมืองก็พร้อมใจกันตกลง หนานทิพช้างได้นำกำลังผู้คนสามร้อยคนไปล้อมทัพชาว ท้าวมหายศที่วัดพระธาตุลำปางหลวงเอาไว้ ส่วนตัวเองก็ได้ลักลอบเข้าไปด้านในโดยเข้าไปทางท่อระบายน้ำทิศตะวันตกของวัดพระธาตุลำปางหลวง หนานทิพย์ช้างปลอมตัวเป็นผู้ถือหนังสือจากเมืองลำพูน แล้วก็ได้สืบถามจากทหารว่าท้าวมหายศเป็นผู้ใด ขณะนั้นท้าวมหายศทหารคนสนิทแล้วก็นางบำเรอกำลังเล่นหมากรุกอยู่วิหารหลวงในวัดพระธาตุ หนานทิพย์ช้างจึงทำทียื่นหนังสือให้แล้วถอยมาพอได้ระยะจึงใช้ปืนคาบศิลายิงท้าวมหายศตายคาวงหมากรุก ซึ่งลูกปืนลูกหนึ่งทะลุไปถูกกรงเหล็กที่ล้อมพระธาตุไว้ปัจจุบันนี้ยังมีรอยเหลืออยู่ ฝ่ายแม่ทัพนายกองครั้นรู้ว่าเจ้านายถูกยิงตายต่างก็ระส่ำระสาย กองกำลังของหนานทิพย์ช้างที่ซุ่มอยู่ข้างนอกก็กรูนเข้าไปไล่ฆ่าทหารพม่าจนแตกกระเจิง ด้วยวีรกรรมห้าวหาญในครั้งนั้นชาวเมืองก็ได้ตั้งชื่อหนานทิพย์ช้าง ให้เป็นเจ้าทิพย์เทพบุญเรือน พระมหาเถระวัดพระแก้วชมพูพร้อมด้วยประชาชนชาวเมืองนครลำปางก็พร้อมใจกันยกให้หนานทิพย์ช้าง เป็นเจ้าผู้ครองนครลำปางในวันนั้นเองครับพร้อมกับมีนามใหม่ว่า เจ้าพระยาสุรวะฤาชัยสงครามนะ หนานทิพย์ช้างครองเมืองลำปางได้นานถึงยี่สิบเจ็ดปี แล้วก็ถึงแก่ทิวงคต เมื่อปี สองพันสามร้อยสอง รวมอายุได้แปดสิบห้าปี ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของเจ้าพ่อขุนตาล เจ้าพ่อขุนตาลนี่ไม่ได้อยู่ที่ทางรถไฟนะครับแต่อยู่ที่ทางรถยนต์ ทางหลวงสายลำปางเชียงใหม่ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ประมาณปี สองพันห้าร้อยเก้า ทางเส้นนี้เพิ่งจะกรุยทาง ตัดขึ้นเขาทิวเขาผีปันน้ำ อันเป็น ทิวเขาถ้ำขุนตาล ห่างไปทางทิศตะวันออกประมาณสัก สี่ห้า กิโลเมตร การทำทางเนี่ยพนักงานเจ้าหน้าที่ทำงานที่เสี่ยงชีวิตในป่า เขาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างศาล แล้วทำพิธีอัญเชิญเจ้าพ่อขุนตาลให้มาสิงสถิตเพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการะแก่ประชาชนผู้มีธุรกิจสัญจรผ่านไปมา ขอโชคลาภขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มงคลต่างๆให้มาปกปักรักษา ดังนั้นถนนที่ตัดผ่านสันเขาบนจุดเนี้ยจึงเป็นที่พักรถไปโดยปริยาย ใครผ่านไปผ่านมาก็กราบไหว้หลายคนที่เชื่อแต่ก็มีคนไม่ยอมเชื่อก็มี ไอ้ที่เกิดเป็นเรื่องเป็นราวว่าตอนนั้นทีมกอล์ฟสโมสรยิมนาคา ได้รวบรวมนักตีกอล์ฟมีหนังสือเชิญคณะไปร่วมแข่งขันตีกอล์ฟสามัคคี กันที่สนามกอล์ฟ ภูมิพล สมัยนั้น การเดินทาง จากเชียงใหม่มีทางรถยนต์แต่ทางเดียว สำหรับยานพาหนะนั้นก็มีสมาชิกกอล์ฟท่านหนึ่งเป็นผู้จัดการทำบริษัททำไม้ ท่านก็มอบรถจิ๊บแลนด์โรเวอร์ตรวจการให้คันหนึ่งก็จุร่วมๆสิบคน กับอุปกรณ์อื่นๆโดยทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องน้ำมัน แล้วก็ส่วนอาหารการกิน การดื่มนั้นใครปรารถนาจะเอาอะไรก็หาเอาไปเอง ในวันเดินทางจริงๆก็มีนักกีฬาตีกอล์ฟรวมทั้งโชเฟอร์ อ่าก็มีจำนวน เก้าคน จากการไปร่วมสังสรรค์กระชับมิตรสามัคคี กับชาวเขื่อนยันฮีจังหวัดตากอ่าตอนนั้นจากเชียงใหม่ก็จะไปตากกัน คุณวิชิตไพวันนักกอล์ฟฝีมือขั้นดีก็ร่วมเดินทางไปด้วยนะครับ ความจริงแล้ววิชิตเป็นคนดีมีตำแหน่งการงานที่สมเกียรติพูดจาเรียบร้อย นั่นหมายถึงว่าขณะยังไม่ได้ดื่มนะ เขาถือคริสต์ตามบรรพบุรุษซึ่งไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆนอกเสียจากจะได้เห็นแล้วก็สัมผัสมาก่อน เพื่อนฝูงก็ไม่มีใครถือสาคนเมาก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าเหล้าคือน้ำเปลี่ยนนิสัยคนเราได้ แต่สำหรับคนที่นับถือศาสนาพุทธนี่ ไม่เป็นการแปลกประหลาดที่จะยกย่องกราบไหว้ แสดงความคารวะนับถือต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอโชคขอชัย ขอให้ประสบ แต่การเดินทางที่ดีตลอดปลอดภัยเพราะเป็นของธรรมดาอ่า ขนาด อ่าคนยี่เกก็ไหว้หัวพระหัวเศียรฤาษีซึ่งเป็นครู นักมวยก็กราบไหว้นายขนมต้ม นักกีฬาฟุตบอลกีฬา ทีมชาติก็ก้มกราบคารวะ หลวงสุขชลาศัย เจ้าขออ่าเจ้าพ่อสนามกีฬาแห่งชาติ ตอนสายของวันที่อากาศปลอดโปร่งวันนั้น รถแลนด์โรเวอร์ คันที่ได้รับการเป็นสปอนเซอร์อุปถัมภ์จากบริษัททำไม้ชื่อดังจากเมืองเชียงใหม่ ก็บรรทุกนักกอล์ฟเดินทางไปแข่งขันกระชับมิตรเชื่อมสัมพันธไมตรีกับชาวเขื่อนภูมิพล วิ่งฝุ่นตลบเมื่อเข้าเขตดอยติลำพูนอ่า ตอนนั้นทางสายนี้ยังเป็นทางลำลอง อ่า ดินมั่งลูกรังมั่งอะไรไม่รู้ตอนนั้น ทีนี้จากศาลแม่ทา ทางก็เริ่มขึ้นสู่ที่สูงในที่สุดรถก็มาถึงสันเขาขุนตาล อ่า สมัยแรกเขาเรียกขุนทานเพราะเดิมชาวบ้านเขาเรียกต้นแม่น้ำลำธาร แต่ว่ามาเพี้ยนเป็นขุนตาลภายหลัง ศาลเจ้าพ่อขุนตาลเนี่ยถูกสร้างจำลองไว้สองสามหลังโดยคนงานสร้างทาง ที่นับถือเจ้าพระยาเบิกแล้วก็เจ้าพ่อขุนตาล ถึงจะไม่สวยสง่างามนักแต่ก็เป็นการแสดงถึงการไม่ลบหลู่และคารวะ เพื่อจะให้ชีวิตเขาปลอดภัยจากการทำงาน ทีนี้โชเฟอร์ก็ถูกขอให้จอดรถไอ้ตรงบริเวณนั้นเพื่อจะพักรถหน้าศาลเจ้าพ่อขุนตาล ตอนนั้นเวลาประมาณสักสิบโมงเช้า อ่า ในวิชิต ก็พูดขึ้นมาบอกว่าเออ จอดหาพ่อเมื่อวะ ดีเหมือนกันแล้วก็ปวดยังเยี่ยว อ่า วิชิตไม่ได้พูดเองแอลกอฮอล์มันพูดแทนนั่นแหละอ่าออกมาจากของวิชิตนั่นแหละ คุณทองดีหนึ่งในคณะก็บอกว่าเดี๋ยวไหว้เจ้าพ่อขอศีลขอพรเจ้าพ่อให้ชนะกอล์ฟเลยวะวิชิต เจ้าหาเจ้าเหมีตัวตนที่ไหนกันวะฮะอีโต ขอให้ตีกอล์ฟชนะ เจ้าตีกอล์ฟเป็นเปล่า ขอทำไมเสียเวลาเปล่าๆในวิชิตเนี่ยพูดไม่เป็นช่วงจังหวะแล้วอ้อแออ้อแอมันเป็นถ้อยคำรุนแรงใช้คำพูดหยาบๆคายๆอ่า ทีนี้ ได้ยินกันทุกคนชัดเจนซะยิ่งกว่าชัด นักกอล์ฟหลายคนก็หัวเราะในความปากเสียอ่าความเมาเหล้านี่พาวิชิตไป แต่หลายคนไม่สบายใจนักไอเสียงก้าวร้าวเหยียดหยามเนี่ยมันดังไป ทั่วหุบห้วยขุนเขาขุนทาน มีคนขอร้องให้วิชิตเลิกพูดแต่ก็ยังว่ายิ่งว่าเหมือนยิ่งยุ น้ำเหล้านั้นพาวิชิตไปสู่ทางลบได้ทุกหนทุกแห่งเงี้ยเง่าใช่ไหมเจ้าพ่อเจ้าแม่มีตัวมีตนที่ไหนวะปะโต ปรากฏว่าเดินทางกันไปสามวันที่เขื่อนยันฮี การแข่งขันตีกอล์ฟก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานและมิตรภาพอันดื่มด่ำ การประลองฝีมือสิ้นสุดแล้วอ่ามิตรภาพก็ประทับใจกันนานนะมีการเลี้ยงส่งชนิดสุดยอดนะจับไม้จับมือพิรีพิไรกว่ารถจะออกได้ก็ปาเข้าไปเกือบห้าโมงเย็น ด้วยเส้นทางที่ยังไม่ได้ลาดยางจากเขื่อนยันฮีหรือว่าเขื่อนภูมิพลระยะทาง ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรอำเภอเถิน ซึ่งมีทางแยกไปเชียงใหม่โดยผ่านอำเภอลี้บ้านโฮ่งและลำพูนทางนี้มันไกลแล้วก็เปลี่ยว รถก็พุ่งเข้าสู่ลำปางเส้นทางเดิมที่มา เติมน้ำมันที่ปั๊มสามแยกแล้วก็เริ่มบึ่งตะลุยรถแลนด์โรเวอร์ใหม่เอี่ยมวิ่งบนยอดคลื่นถนนดินในอีโลกโคลกเคลก ยังไม่ถึง เจ็ดแปด กิโลเมตรจากอำเภอเถิน ทุกคนในเฮฮางัดเอาเรื่องที่ไม่เป็นสาระอะไรสารพัดเรื่องคุยกันหัวเราะกันจนแลนด์โรเวอร์ตรวจการใหม่เอี่ยมเลี่ยมเละ จากบริษัทค้าไม้แทบจะระเบิดออกมา ไฟหน้ารถสาดสว่างมองเห็นได้ไกลส่วนฟากซ้ายมือขวามือก็สว่างลางๆ แต่พอรถแล่นเลยไปแล้วความมืดก็ครอบคลุม ไฟแดงท้ายรถแลนด์โรเวอร์ก็สว่างพอที่จะเห็นถนนอันมีผิวที่มีแต่กรวดทรายแล้วก็ลูกคลื่น นานๆจะมีรถสวนมาสักคันหนึ่งเพราะว่าเส้นทางนี้มันเปลี่ยวไม่มีใครอยากจะเสี่ยงวิ่งตอนกลางคืน ท่ามกลางความคลึกครื้นและเสียงเอะอะในรถนั้นโชเฟอร์เท่านั้นที่รู้ได้ว่าพวงมาลัยมันเริ่มหนัก พวงมาลัยนี่หนักอึ้งเลยทางด้านหลังรถทางขวามือเนี่ยเอียงทรุดต่ำลง เขาก็ชะลอรถเพื่อจะตรวจสอบดู แต่เมื่อบานกระจกถูกเลื่อนแล้วก็โผล่หน้าไปดูเนี่ยหัวใจก็แทบจะวายตายเขาตะโกนลั่นเลยเฮ้ยไฟไหม้ยางรถไฟไหม้ ได้ยินกันทุกคนนะเสียงเฮฮาเงียบยังกับปลิดทิ้งเลยทีนี้ ประตูรถถูกเปิดออกแทบจะไม่ทันถลันพรวดพราดไปที่ยางหลังด้านขวามือ ทิ้งให้นายวิชิตผู้ถูกสุราครอบงำซะจน พิงข้าง ข้างรถเบาะหลังคนขับหลับยังไม่รู้ตัวอยู่ท้ายรถนั่นแหละ ยางรถแลนด์โรเวอร์เส้นนั้นมันใหม่เอี่ยมเอ๊ะแล้วไฟลุกไหม้ได้ยังไง ทุกคนประหลาดใจมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ใครคนหนึ่งก็หายตกตะลึงก็เอามือโกยกรวดทรายและขี้ฝุ่นสาดกันเป็นจ้าละวัน เพียงครู่เดียวก็ดับ แต่ว่ายางต้องเปลี่ยนเอายางอะไหล่มาแทน มีการวิจารณ์หาสาเหตุถึงไฟไหม้ยางรถ ซึ่งก็ไม่มีใครตอบถูกสักราย นะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟหรี่แล้วก็ช่วยกันกุลีกุจอเปลี่ยนยาง ทางด้านทิศใต้ ด้านอำเภอเถินที่ผ่านมาเนี่ย เสียงรถบรรทุกวิ่งโครมครามมาไฟหน้ารถสาดสว่างขึ้นจับท้องฟ้าและยอดไม้ แต่ว่าทุกคนในรถน่ะ เป็นห่วงไฟไหม้ยางรถจนกระทั่งลืมนายวิชิตคนเมาเอาไว้ในรถ ต่อเมื่อผู้จัดการบริษัทค้าไม้เจ้าของรถเขาเดินเข้าไปจะไปหยิบบุหรี่ในเบาะที่นั่งในรถ ถึงได้รู้ว่านายวิชิตซึ่งนอนสลบสลายอยู่นั่นน่ะไม่มีตัวเขาอยู่แม้แต่เงา เฮ้ยวิชิตไปไหนวะเนี่ย รถบรรทุกใหญ่ไม่ทราบว่าหกล้อหรือสิบล้อที่วิ่งตามมานี่โผล่พ้นโค้งถนนแล้วขึ้นสันเนินมาแล้ว แสงไฟหน้ารถสาดส่องสว่างตลอดแนวถนน อ้าวเฮ้ย มีใครนอนอยู่กลางถนนนู่นน่ะเสียงนายทองดีตะโกน จริงอย่างที่พูดนะมีร่างของใครคนหนึ่งนอนยาวเหยียดขวางถนนไว้เหมือนคนไม่รู้สึกตัว ทุกคนก็วิ่งเข้าไปช่วยกันลาก ยกออกมาพร้อมๆกับรถบรรทุกเบรกเสียงดังสนั่น รถสิบล้อเนี่ยหยุดได้ห่างไม่ถึงสิบเมตรอ่าคนขับก็ชะโงกหน้าโผล่ออกมาดู ทีมตีกอล์ฟก็ตกตะลึงพรึงเพริดเพราะร่างนั้นคือนายวิชิตที่เมาจนจำไม่ได้ว่าตัวคือใคร ด่าคนที่เข้าไปลากมาเสียงดังลั่นออแอออแอนะ เขาคือนายวิชิตจริงๆวิชิตที่พูดว่า เจ้าเจ้าพ่อขุนตาลนะไม่มีตัวตนนะว่าอย่างนั้นเมื่อตอนขาไปนั่นแหละทั้งเหยียดหยามสารพัด อีกหลายวันต่อมาวิชิตก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเขาไม่รู้เรื่อง ไอ้เรื่องเมาแล้วไปให้รถทับตายก็ไม่เคย หัวราน้ำก็จริงแต่นอนขวางถนนไม่เคย ทั้งๆที่ทุกคนก็ยืนยันต่อภาพที่เห็นแล้วก็ฉุดกระชากกันออกมา เออยางรถใหม่ๆไฟไหม้ได้ยังไง นายวิชิตคนปากเสียไปนอนให้รถทับตายเพราะอะไร ผู้ที่จะให้คำตอบได้ถูกต้องชัดเจนก็คือ พระยาเบิกเจ้าเมืองเขลางกับเจ้าพ่อขุนตาลนะครับเท่านั้นแหละที่จะให้คำตอบได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นครับ